พี่น้อง พระอาจารย์กลับมาแล้ว พระอาจารย์กลับมาแล้ว กำลังว่า
เป็นจังหวะเราเห็นพอดีเลย
พอดีเลย
ลาท่วง
ไป ไป
ถ้าเราบ่ท่วง
ไปไหน
นำ
ไปนู่นค่ะ
ไปไหน
เพราะว่าจะไปพักที่เตียง
ก็ไป
ไปไหว้เพิ่นก่อนบ่
ก่อนเออได้มาจักเทื่อหนึ่งแล้วแหม
ไปไหว้เพิ่นก่อนก็ได้
เห็นว่าก็ได้พี่
เฮ้ยถ้าเราบ่ท่วงพี่บ่ยามพี่บ่หันมาเด้อน่ะ
ก็บ่หันว่าอยู่
ไม่ไงแต่นี่มองไงตอนที่ว่าข้ามถนนน่ะ
ไม่เราเห็นเราว่า
ไปก่อนไปก่อน ไปจักหน่อย
บอกว่าข้ามถนน แล้วหนูไม่รู้จักหน้า
วางใต้ก่อน
หนูก็เลยมอง
<chuckles> อ้าวมันบ่ได้มีโอกาสง่ายๆเดะพี่ข้อยอยากบอกเจ้า
เออ
พี่ตั๋นว่าซั่น
จิสั่นแล้วตอนนี้สั่นบักคักสั่นแรง
เด็กหญิงตันสัน
สั่นเอ้าเราถอดใจแล้วไง
เราหันไปเราเห็นพอดีไง
แม่น
เพิ่นย่างลงรถพอ
เราถอดใจแล้วเดะ เราถอดใจว่า วันนี้ไม่เห็นพระอาจารย์
มิวเอินตัน
เดี๋ยวรอให้เพื่อนไปนั่งก่อน
เห็นพอดีครับพี่น้อง
ใช่เพื่อนไปนั่ง
ทุกคนกำลังสิบ
เห็นพอดี
โอ้ย
ตันสัน
สั่นอีหลีเดะนี่เออสั่น
ตื่นตันใจ
ความ
สั่นแรง
ความฝันของเด็กชายตัน
โอ้
อัดคลิปกันต่อ ทุกคนเรามา EP ต่อไปดวงโตเด้อนี่เด้อ
ฮะ
ดวงโตอีหลี
แม่นบ่
เป็นจังหวะล่ะสะกิด เอื้อยพระอาจารย์เพิ่นมาแล้ว
รถเฮ็ดหยังนี่
ตำรวจบอกว่าให้ย่างนะมีพันยางเขาว่าย่างเลย เห็นพระเพื่อลงมาจากรถใช่ไหมมองไปเลย
แม่น
อืมอืม
นี่รู้จักเลยนะอาจารย์เขารู้จักเลย
แล้วก็บ่เคยเห็นเดะแต่ละรู้แต่ว่าล่ะสะกิดอย่างเดียวบ่แม่นเพิ่นมาแล้วบ่เอื้อยที่ล่ะสะกิด หันไปก็พ้อเพิ่นย่างออกมา
แม่นติ
พี่มิวเอิญ ตัง แงกนะ
เออ อบเชยเอิ้น
อ่ะพี่โอบอัดต่ออัดคลิปต่อ
เออ แล้วบอกเอื้อย
อ่ะอัดต่อ
เชื่อว่าถ้าเราบ่สะกิดเอื้อยเราว่าเรา
ทุกคนค่ะ อ่ะอันเปิด
เราย่างกลับเลย
ย่างผ่านไปแล้ว
กล้องหน้าว่ากันต่อ
แม่น ขอบคุณน้องอบเชยมากๆนะครับ ขอบคุณหลายๆ
หนึ่งสองสาม ทุกคนค่ะ
พู้นน่ะ
เรามีเรื่องเซอร์ไพรส์ค่ะตอนแรกคิดว่าเรา
เซอร์ไพรส์
น้องชายเราจะไม่เจอนะคะน้องชายเราจะไม่เจอพระอาจารย์นะคะตอนนี้พระอาจารย์กลับมาแล้ว
กำลังสิออกกลับ กำลังสิออกไปเสริมไทยพอดีแหม
พอดีพอดีพอดีนะคะพอดีเนี่ย
ใช่กำลังว่าจะกลับพอดีเลยนะคะเดี๋ยวรอให้ท่าน
จังหวะไม่ได้
เข้าไปพักเข้าไปอะไรก่อน
เรา
อันนี้มากอันนี้มากจังหวะแบบ
เราเห็นแต่เขาเจ้าเว้าแหม
จังหวะมาก
อือบ่
เห็นแต่เขาเจ้าเว้าก็เลยแบบเอ้อหันไปพระอาจารย์เพิ่นมาก็หันไปอ้าวบ่แม่นพระอาจารย์เพิ่นมาแม่เอื้อยพระอาจารย์เพิ่นมาแล้ว
กว่ากัน
ก็เลยหันไป
แม่นมาพอดีเลย
โอ้ก็บ่รู้จักหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใด
พี่น้อง
เดี๋ยว
กับบุ
เอ้าไม่รู้เหรอ
นี่เด้ ภาพเต็มวัด
ไม่รู้
ไม่ได้มองไม่
<chuckles>
แบบบ่ได้มอง
ได้มอง
เออ
บ่ได้สังเกตเลย
เหมือนกัน
ก็เลยแบบเอิ้นก็เลยว่าบ่แม่นเพิ่นมาแล้วก็เลยฮอด
พี่น้องตอนเนี้ยผมเฮ็ดหยังบ่ถูกผมสั่นแรงเพราะว่าผมอยากพ้อเพราะว่า
ก็เลยของพี่ตันไง
เราตั้งใจแล้วแต่ว่าเราไปปั๊บ
มา ตั้งใจแล้วพี่ค่ะ
<chuckles>
แต่ไม่รู้ว่าท่านจะอยู่ไหมเพราะว่าท่านเหนื่อยแล้วไงท่านติดน้ำมนต์มาใช่ไหมล่ะ
อืม อืมเอ๊ะแต่ได้เห็นแล้วว่าหั้นได้เห็นแล้ว
ไม่เห็นแล้วแต่ได้คลิปอยู่ใช่ไหม
ได้เห็น ได้ทัน
ใจเต้นตึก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 เลย
ทัน เห็นพระอาจารย์
ใช่ไหมเพิ่งขอบคุณให้คุณพักก็เป็น
เป็นจังหวะที่
มาถ่ายรูป
อ้อมไปทางหลัง
มันขึ้นไป
อืมเพิ่นอ้อมไปทางหลัง
อุ้ยตรงนี้เรายังไม่ขึ้นไปเลยนะ
เออ
เรามาเรายังไม่ขึ้นไปเลยเราขึ้นไปดูตรงนั้นก่อน
ขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไป
ขึ้นไปก็ได้
เขาให้ขึ้นไหม
ขึ้นนั่นเขาเจ้าก็ขึ้น
อ๋อนั่นไงเขาให้ขึ้นอยู่
ก็ขึ้น ป๊าด ขึ้นไปกราบ
ใช่ใช่
แต่ได้เห็นแล้วเมื่อกี้ได้เห็นแล้วได้เห็นแล้ว <chuckles>
เดี๋ยวเราให้พี่เขาถ่ายรูปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปแต่เขาให้ขึ้นไปเพราะไหว้ข้างบนแล้ว
อืม กำลังสิออกกลับพอดีครับ
จังหวะที่สกิดพอดีมากจังหวะเลย อย่างเลย
ได้บุญแล้วล่ะตั๋น
เราบ่เคยเห็นเลยเด้อ
ได้เห็นแล้ว
เออได้เห็นแล้วพี่ก็นึกว่าเธอจะไม่เห็นไง
เออแต่ว่า
<chuckles>
ก็เลยว่า
อ๋อ
ไม่เหมือนซื่อๆอยู่ก็เลย
โอเคครับ
ค่ะ
ครับ
จะได้ไม่ต้องเดินใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อค่ะอันนี้ก็ขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ก็เลยว่า มันก็เลยมี
ครับโอ้
อ๋อเป็นกลุ่มข้างในเหรอคะ
ถ้าเป็นกลุ่ม
อ๋อมีคนมารอ
อ๋อ
รอนี่แหละเรา
เดี๋ยวเรารอนี่แหละเนาะ
เราท่านี่แหละเรา
เดี๋ยวเรารอ
เพราะเราไปเลาะมาหมดแล้ว <chuckles> ครับ
อัน
ที่แรกนึกว่าจะ
เพราะว่า
ๆๆถอดใจเลยเดะ
เพราะ
ครับ
เพราะว่าไม่ค่ะคือ
<chuckles> อืม
อ๋อพระ ตื่นเต้นแล้วว่าเขาไปแล้วตื่นเต้น
ไปเลยครับ เออ
ก็เสียทำไมตื่นเต้น พี่มิว
ไม่รู้
อุ้ยทำไมหนูตื่นเต้น
ก็ตอนแรกน่ะตอนมาขอพรท่านน่ะตอนนั้นก่อนเข้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม ครับ ใช่ไหม <chuckles>
ทีนี้อะก็คือ
ก็หลังจากที่ไปหาบอสใช่ไหมวันนั้น
ท่าน ใช่ค่ะท่านอวยพรให้ก็ปังเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากมาไหว้ท่าน
อืม <chuckles>
ใช่ๆแม่นค่ะแม่น
ป๊าดว่าแต่สิแต่ละคนสิบ่มีบุญแล้วมื้อนี้
เดี๋ยว ไป
ถอดใจออกแล้วบ่คัก
แม่นคักเลยดิ
เพราะว่าตอนเรามาถามเจ้าหน้าที่แม่เพิ่นว่า
อาจารย์รู้สึก
หลวงพ่อนิมนต์ออกไปเมื่อ20นาทีที่แล้ว <chuckles>
ตื่นก็เลยบ่รู้นะตามันเป็นจั่งใดอยู่ๆปากก็หลุดออกไป เออก็เลยหันมาเอื้อยเห็นเอื้อยก็เลยว่าไอ้ตั๋นไอ้ตั๋นก็เลย
<chuckles> นี่ เอ้าเรารู้เพราะการใช้เป็นจั่งซี้ บ่ได้เดะ
กดพักก่อนไหมไปถึงว่ากดอีกรอบนึงเดี๋ยวมันพื้นที่เต็ม
เออพักก่อนก็ได้โอเคครับ โอเคครับโอเคครับ
จองไปมื้อแลงก็ไปเลย เออเออ เดี๋ยวแต่ถ้าพาไปซะเด็ดตัวมัน บอกเขาแม่งไม่ค่อยซะ เออเออเออ เชิญเลยครับเข้ามาเลยครับ สงขลาโอ้มาไกลต้น
เป็นบุญครับที่ได้มา
สงขลาหาดใหญ่เรียงแถวเรียงแถวเข้ามาเลย
ร่วมทำบุญด้วยครับ ขอแถวเดียวแล้วก็ออกมานะครับ ให้หลวงพ่อเคาะหัวนะครับร่วมทำบุญ100นะครับได้ศิวลีพระ สร้างพระใหญ่นะครับสร้าง100นะครับ ใส่เลยครับใส่
โอ้มีเงินสด
เอาเลยครับ
ตรงนี้บ่
ใส่เลยครับร่วมทำบุญเลยครับครับผม
มีอยู่ครับ มีอยู่
เอาให้ก่อนนะ
มี100
พี่ครับ
หือ
มี100
ฮะ
มี100มีอยู่20คน พี่เอาไป
มา
ใส่เลยครับ
บ่มีก็ได้เด้อบ่เป็นหยังมีก็จะทำบ่มีบ่ต้องทำก็ได้
ใส่เลย
ตามกำลังเฮา
เอาตามกำลังเรานะครับครับผมถ้าร่วมบุญนะครับสร้างพระใหญ่นะครับครับผม
ได้อะไรมาฝาก รอได้ว่า
เชิญเลยครับมาเลยครับให้หลวงพ่อเคาะหัวให้ครับเชิญเลยครับ
หลวงพ่อเคาะหัวให้แล้ว
เชิญเลยครับ
ไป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 
เดี๋ยวนะคะไปก่อน
ขอแถวเดียวนะครับเลยครับเอาใกล้ๆนะครับให้หลวงพ่อเข้าหัวมันไม่ถึงครับหลวงพ่อไม่ถึงนะครับใกล้ๆนะครับออกเลยครับ
สั่นอีกอย่างนี้
ออกซ้ายเลยครับออกซ้ายเลย
หนูเข้าไปก่อน
ออก
แล้วแต่
ซ้ายนะครับครับผมออกซ้ายเลยนะครับ
แล้วแต่
ใกล้ๆนะครับหลวงพ่อไม่ถึงนะครับ
เข้าไปต่อ
ไปต่อแถวไปต่อแถว
ต่อข้างหลัง
เข้าไปใกล้ๆนะครับใกล้ๆนะครับ
ไปพี่ เร็วค่ะ
แถวเดียวนะครับแถวเดียว ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับปัจจัยใส่ในขันได้เลย ครับออกซ้ายเลยนะครับเสร็จแล้วออกซ้ายเลยนะครับ
ของปิยพรใช่ไหม
ฮะ
ออกซ้ายเลยครับ ขอไม่ถึงนะครับครับผมให้ถึงนะครับใกล้ๆนะครับครับผม
เอาใกล้ๆนะครับใกล้ๆนะครับเข้าใกล้ๆนะครับ
เป็นบุญแล้วได้มาแล้วครับพี่น้อง หลวงพ่อกลับมาแล้ว
น่าสงสารตอนแรกว่าจะไม่ได้เจอเลย
พอดีเลย ใช่
ใกล้ๆนะครับ ได้ครับถ้าปวดแข้งปวดขานั่งไม่ได้ยืนก็ได้นะครับก้มหัวนะครับผม นั่งได้ก็นั่งนะครับ
พี่น้องโอ้คนหลาย
ไม่ได้ก็ก้มหัวก็ได้แม่ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับพี่น้อง
ใกล้ๆนะครับครับ ถ้านั่งไม่ได้ยืนมาเลย